สวัสดีค่ะจากส่วนงานประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์นักเรียนทุน TCTP ขอทราบชื่อก่อนนะคะแล้วก็หน่วยงานประเทศค,ค่ะเจ้าสบายดีสื่อมานิพรมีไรหานมาจากกรมมาตรฐานและวัฒน์กระทรวงวิทยาศาสตร์ตเทคโนโลยีประเทศเราเคยเข้ารับการอบรม t c p มาก่อนหรือเปล่าคะเทอนี่เป็นทนอ,อในปีนี้ท่านเข้ารับการอบรมด้านมาวิทยาศาขาใดคะ เขาฝึกอบรมในหัวข้อการปาดแทกอุณหภูมิสิ่งที่ได้รับจากการฝึกอบรมในครั้งนี้มีอะไรบ้างคะสิ่งที่ได้รักจากการฝึกอบรมในครั้งนี้คือได้บทเรียนที่หลายได้ประสบการณ์ใหม่ได้เพื่อนใหม่ได้สิ่งดีๆคือน้ำใจจากพลักง,งานของนิมที่ ท่านคิดว่าเมื่อกลับไปประเทศของตอนเองแล้วจะนําความรู้ที่ได้รับไปทําประโยชน์อะไรได้บ้างคะ,ะความหูท่ทีได้เรียนมานี่เนาะจะเป็นประโยชน์หลายสาหรับที่ว่าไปเฮดเวียวกอยู่สําหรับประเทศของข้าพเจ้าเองเพราะว่าประเทศเฮาฮันกําลังเป็นประเทศที่กาลังบุกเบิกใหม่เกี่ยวกับเรื่อง,องการวัคซีนคือว่าเป็นประโยชน์หลายค่ะข,ขอบพระคุณมากเลยนะคะสําหรับความร่วมมือในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ จ้อขอบใจหลาย